สวัสดีครับผมพอดีมีคำถามเรื่องกล้วยเข้ามานะครับ ก็หลายสัปดาห์แล้ว เพิ่งนึกขึ้นได้นะครับก็เลยทำคลิปนี้ มาเล่าสู่กันฟังนะครับเพราะว่ากล้วยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งพืชอวบน้ำที่ปลูกง่ายโตไวแล้วก็ปลูกได้ทุกสภาพดิน แต่เรื่องของผลผลิตเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับสภาพดินที่เราปลูกด้วยนะครับคำถามก็คือกล้วย ระหว่างต้นเตี้ยกับต้นสูงเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ให้ผลผลิตต่างกันไหมอันนี้บอกได้เลยว่าต่างกันแน่นอนครับแต่ที่ผมสังเกตดูเนี่ยไม่เกี่ยวกับต้นเตี้ยหรือว่าต้นสูงนะ เป็นที่สายพันธุ์แล้วก็การดูแลของเราด้วยนี่ก็เป็นกล้วยน้ำว้าที่ผมปลูกไว้นะครับสภาพพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ขอบสระนะครับซึ่ง รากกล้วยเนี่ยจะหยั่งลงไปแล้วก็ได้รับความชื้นตลอดทั้งปี ก็ทำให้กล้วยต้นนี้เนี่ยมีเครือใหญ่นะครับ มีผลผลิตเยอะกว่าต้นนี้ซึ่งปลูกในพื้นที่เดียวกันแต่ว่าปลูกคนละฝั่งบนขอบสระนะครับนี่เป็นกล้วยที่ปลูกไว้บริเวณขอบสระทั้งสองจุดก็ใกล้เคียงกันแต่แตกต่างกันที่กล้วยที่ให้ผลผลิตเยอะกว่าเนี่ย เป็นปลูกไว้ตรงขอบสระด้านในส่วนกล้วยที่ให้ผลผลิตน้อยกว่าปลูกไว้ตรงขอบสระด้านนอกเป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับจุดนี้เลยเป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์เตี้ยนะครับก็ปลูกไว้ตรงขอบสระเหมือนกันก็จะให้ผลผลิตอยู่ในปริมาณหนึ่งดกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสภาพที่ทำให้ผลผลิตเยอะอันดับแรกเลยผมมองว่าขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะครับแล้วก็ ขึ้นอยู่กับสภาพดินปลูกดินที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับดินร่วนปนทรายดินที่มีการระบายน้ำได้ดีเนี่ย การปลูกกล้วยจะให้ผลผลิตดีนะครับเพราะว่ากล้วยเนี่ยเป็นพืชอวบน้ำส่วนใหญ่ก็นิยมปลูกกันแถวขอบสระนะครับข้างคลองข้างร่องน้ำแล้วก็ปลูกแซมสวนไม้ผลปลูกเป็นไม้พี่เลี้ยงพืชหลักที่มีอยู่ในสวนของเราประมาณนี้แหละแล้วก็ องค์ประกอบอย่างหนึ่งก็คือการดูแลการใส่ปุ๋ยให้น้ำการตัดใบนะครับ ใบที่เสียหายก็ควรตัดทิ้งนำมาทำปุ๋ยหมักนะครับแล้วก็การแต่งหน่อก็มีส่วนเหมือนกัน อันนี้ผมปลูกแบบธรรมชาตินะครับไม่ได้ดูแลอะไรไม่ได้ใส่ปุ๋ยส่วนที่เขาปลูกในเชิงพาณิชย์ก็จะมีการบริหารจัดการแล้วก็มีการดูแลที่ดีกว่านี้ผลผลิตก็จะน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้เล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่องกล้วยระหว่างต้นเตี้ยกับต้นสูงมันแตกต่างกันยังไงผมว่าให้เน้นไปที่การดูแลนะครับเลือกพื้นที่ปลูกให้ดี แบบนี้สำคัญกว่าแล้วก็อย่าลืมสายพันธุ์ด้วยก็ถือว่านำมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับ